เสียสายไฟพี่เสีย สายไฟวะ น้องอยู่บ่อยซ้ำน้องนั่นเว้ย
นี่คือเซียนครับเซียนของแท้ครับ ไอ้ ยะ เอ้ย ให้มันได้ให้มันจือให้มันอยู่ให้มันหมาน บ่ได้บ่อยู่บ่หมานทำกลับเหมือนเขาบอกว่า <laughs> บอกป่าว่าโอ๊ยอะไรเนี่ยตกลงมานี่ มันคืออะไรนี่
เออนิ่งใช่ปะ
บอกวิ่งเข้าไปดูหน่อยสิ ไหนไหนไหน
ลงหอดเพื่อนหรอบ่วะ
คือแล้ว
อยู่ซื่อ
มันน่ะ ลึกกันว่าบ่ลงเดี๋ยวบ่จะผ่าเปลี่ยนแล้วเด้อ <laughs> ผ่าแห้งหมดแล้ว บอก
โมละ
เดี๋ยวติดต่อติดไม่เหรอบ่ลงเด้อ สภาพ นี่บักโล นี่จื้อ คือนำใส่ใจจริงเถอะ
โอ้ยขาวสะอาดของไฟ
ทำไม เนี่ยติดตัวยังติด
ปลาบูหน่อยไปเงี้ย
ไปยังวะ
ปลาบูหน่อย
ปรากฏว่า
ตายกู ปลาบูหน่อย
ตาย ไปแค่ไหนแต่ฟาไม่ต่อ
ปลาบูหน่อย
ทำไม ซื้อได้เหรอ โอ้สามันแคบ ไปมัน สามันแคบอ่ะ
ตายกูไป หมอหน่อย
ปล่อยมันวะปล่อยมันไป ให้มันใหญ่อีก3 ปีมั้ยไหม
เอ้ยน่าโชว์น่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ไปเติบโต มันก็เงียบแล้วบอลนี่ มันก็คือ บอลหนึ่งยังบอลเห็นอยู่แล้ว นี่มันบอลลึกเหรอทำไมยังโดดลงมาเลย โอ้น้ำใสครับโอ้นู่นนู่นมาแล้วนู่นนู่นมาไปขังฟังถึงได้เลย แล้วไปยังอ้อมสาก็ได้ไป นี่ครับ นี่นี่มุม นี่เรียบร้อยโอ้โห แตก ชะโดโดด
ชะโดโดด
นั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเบิ่งตัวปลาจักแน่เห็นบ่อนดีแท้
น้องนั่นแล้วมันบ่อนครับ
ฮะ
น้องนั่น
โอ้บ่อนเป็นยัน
แต่ว่าน้องนี่กว้างกว่าน้องนี่
เออกว้างกว่า แต่ว่าลึกบ่วะ มันลึกคือพอกันนะ
พอๆกันหรอวะ
พอกันเด้
น่าจะได้เสียหลอกหนังอยู่ ความลึก
แต่กว้างคักว่ะ
กว้างกว่าน้องนั่น
โอ้โห ก็นิ่งแท้ โอ้ ทำบุญไม่ขึ้นนะครับ แหใสสะอาดนะครับ ทำบุญทำบาปไม่ขึ้น ไอ้ยะ มันต้องไปเจิมที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไอ้เสิร์ชวันนี้ <laughs> เอา อย่าเปียกกัน เฮ้ย ติดปลาปะเนี่ย นี่ปลาเนี่ย เห็นบ่ ใช่ปลาบ่ ปลากาบ่
ไอ้เนี่ย
เห็นบ่ กระดาษ ขีดกระดาษที่หยาบ เออ เราสางมือเห็นบ่ ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง
โอ้ย
เออ ชีวิต ชีวิต
ชีวิต ชีวิต
เอ้ย
น้องนี่ ดูน้องนั่นมาวะ
บ่ได้ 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 นิ่งครับเว้ย ติดด้วยเว้ย เอาพญานาคมาลงละบ้างอะเถอะ
สงสัยวะ
บอก ผอ.ครับ ผมขออนุญาตสูบน้ำนะครับ โอ้โห นี่ ไป อย่าจื้อ อย่าจื้อ ให้มันได้สักแรงนี่เด้อ ฮะ บาทที่สามก็พอแล้วมั้ง เออ ยะ ยะ ว่า ว่า มีตุงมีตึกบ่ ยะ มาแล้ว มาแล้ว ลงมาแล้ว มาแล้ว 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 เอ้ย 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 ไอ้ยะ ไป ไป กลับบ้านใสสะอาด